สวัสดีค่ะ ลูกทุ่งแล้วไงคะ ชุดสีเขียวของลิซ่า Blackpink ที่แท้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนเรื่องนี้เองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะสำหรับสาวลิซ่าลลิสามโนบาลหรือที่รู้จักกันในนามของลิซ่าจากวง Blackpink ค่ะ เธอเป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลี และตอนนี้ค่ะ เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้ค่ะ กับการร้องเพลงที่เก่ง และถ่ายรูปก็สวย เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนเลยละค่ะ โดยเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2564 ทั้งสี่สาวได้จัดคอนเสิร์ตออนไลน์ขึ้นเป็นครั้งแรก ในชื่อว่า Blackpink The Show ซึ่งงานนี้ทั้งสี่สาวได้แสดงเพลงฮิตมากมายค่ะ รวมไปถึงเพลงจากสตูดิโออัลบั้มแรก The Album และจัดเต็มความอลังการกับ costume สุดปัง และที่เห็นจะเป็นที่ฮือฮาคงจะหนีไม่พ้นลิซ่าอีกแล้วล่ะค่ะ ที่งานนี้เธอจัดเต็มชุดสีเขียวที่ดูยังไงก็ทำให้รู้สึกคล้ายกับวงลูกทุ่งค่ะ โดยชุดที่ลิซ่าใส่นั้นมาจากแบรนด์ดังจากประเทศนิวยอร์ก The Barn ในคอลเลกชันพิเศษที่มีชื่อว่า Disney Villains The Barn RTW Spring Summer 2019 ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนวายร้ายของดิสนีย์ค่ะ ซึ่งก็มีสีเขียวมาจากพลังของตัวร้ายอย่าง Maleficent นั่นเองค่ะ